สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับ episode นี้ท่านใดที่ได้ดูกุหลาบร้อยรักอยู่บ้างนะคะ เรื่องนี้สนุกดีนะคะ เป็นแนวจีนปัจจุบัน แต่ว่าแต่งมาเกินกว่า 10 ปีแล้วสำหรับนวนิยายต้นฉบับนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลย ถ่ายทอดนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อนนัวๆนะคะ ของพี่น้องตระกูลหวงนี่แหละค่ะ ทั้งคู่ก็เป็นพระเอกนางเอกของเรื่องนะคะ นั่นก็คือ <laughs> หวงเจิ้นหัวนะคะ โดยคุณถงต้าเหวย แล้วก็หวงอี้เหมยโดยคุณหลิวอี้เฟยนั่นเองนะคะ เรามาดูใน part ของหวงอี้เหมยกันบ้างนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเข้าสู่ผู้ชายคนที่ 3 ซึ่งก็จะเป็นรักที่ 3 นะคะ ฟู่เจียหมิงนั่นเองค่ะ ซึ่งรักนี้สร้างความเจ็บปวดให้กับหวงอี้เหมยมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าท่านใดที่ตามหวานมาตั้งแต่ episode ก่อนๆก็จะรู้ว่าผู้ชายที่หวงอี้เหมยรักที่สุดคือผู้ชายคนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่รักมากที่สุดจากไปนี่ก็คือสร้างความเสียใจแล้วก็ปวดร้าวให้มากที่สุดเลยถึงแม้ว่าจะเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แล้วก็ตามนะคะ แต่ก็ยังเจ็บหนักอยู่ดีนะคะ ความสัมพันธ์นะคะของความเป็นสามีภรรยาของหวงอี้เหมยแล้วก็ฟางเชี่ยวเหวินนั้นกำลังจะเดินทางมาถึงทางตัน แล้วก็จะสิ้นสุดลงด้วยการหย่าร้างนะคะ งานนี้เจ็บหนักทั้งคู่ แต่ว่าเป็นการเจ็บหนักที่นางเอกของพวกเรายินดีที่จะเจ็บจะได้หลุดพ้นสักทีนะคะ แล้วก็จวงกวดตรงนะคะ ซึ่งเป็นรักแรกเพื่อนๆเดี๋ยวได้เจอเขาอีกจริงๆ <laughs> ไอ้รักแรกคนนี้นะคะเขาก็ยังไม่แต่งงานไปไหนสักทีเขาก็จะกลับมาเจอแบบมาหานางเอกเนี่ยเป็นช่วงๆค่ะ ทุกครั้งที่เขากลับมานะคะ อาจจะมีบางช่วงที่นางเอกของพวกเราเนี่ยว่างแล้ว แต่นางเอกก็ไม่เลือกเขานะคะ <laughs> ไม่เลือกเจืองกวดตรงค่ะ แล้วก็จวงกวดตรงเองก็เคยแบบเห็นลูกสาวของนางเอกแล้วก็มีความรักความชอบด้วยนะ มีการอุ้มด้วยอะไรด้วยนะคะ ซึ่งในตัวอย่างน่าจะมีหวานเห็นแล้วนะคะ ก็เป็นจวงกวดตรงแฟนเก่านะคะ รักแรกก็มาอุ้มลูกสาวด้วย แล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ แต่ว่านางเอกของพวกเราก็ไม่เอาเขาแล้วนะคะ ไม่เลือกจวงกวดตรงแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านของฟางเซี่ยเหวินนั้นนะคะ ก่อนที่จะหย่าก็โหยฟาดงวงฟาดงาเต็มที่เลย แล้วก็สู้กันเรื่องของลูกสาวนั่นเองนะคะ แต่ว่าหลังจากที่สู้กันไปสู้กันมาแล้วก็ หวงอี้เหมยของพวกเราทั้งที่รักลูกมาก แต่ก็ต้องยอมปล่อยมือนะคะ เพราะว่าตัวเองไม่ได้ทำงานมาหลายปีแล้วไง ก็โดนนะคะ เวลาที่ขึ้นศาลไปแล้วศาลเขาก็จะดูว่าถ้าเด็กอยู่กับใครแล้วน่าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ใครจะเป็นผู้ดูแลที่ดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นทางพ่อมีทั้งบริษัทมีทั้งเงินทอง ก็เลยชนะไปนั่นเองค่ะ หวงอี้เหมยของพวกเรานะคะ เป็นคนที่กล้าที่จะรักแล้วก็กล้าที่จะเกลียด แต่ว่าณจุดนี้คือมันมีความอ่อนไหวปนอยู่เยอะมากเลยนะคะ แล้ววิธีการที่เธอประทับใจผู้ชายแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าเวลาใช้สั้นนิดเดียว <laughs> สั้นนิดเดียวเพราะฉะนั้นจุดนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนได้นะคะน่าจะเรียนรู้แล้วก็ดูกันไปยาวๆก่อนแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าดูยาวๆนะคะมันก็จะไม่ใช่เรื่องกุหลาบร้อยรักนะคะมันก็อาจจะมีแค่รักเดียวก็ได้หวงอี้เหมยของพวกเรานั้นเป็นคนที่มีจิตใจแบบของคนที่เป็นศิลปินนะคะแล้วก็ รู้จัก คิดแล้วก็รู้จักรักนะคะแบบความให้เกียรติคนอื่นๆนั่นเองแม้กระทั่งตัวเองเคยยอมทุกอย่างมาแล้วนะคะกับความอึดอัดใจนางเอกของพวกเราก็ทำได้แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ตัวของตัวเองเนี่ยสักวันหนึ่งมันก็ต้องระเบิดนะคะนางเอกของพวกเรานั้นนะคะได้ค้นพบประสบการณ์ความรักแล้วค่ะเธอรู้ตัวเองว่าไม่สามารถจะยอมรับการละเลยนะคะการลืมตัวตนของเธอไปของจวงกวดตรงได้นะคะแต่เธอเองนั้นก็ไม่สามารถที่จะแบบโอ้อยู่กับคนที่มีเงื่อนไข เยอะอย่างฟางเชี่ยวเหวินได้ค่ะเธอก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นประสบการณ์ชีวิตทั้งสองอย่างนี้นะคะเธอไม่กลับไปแน่นอนค่ะแล้วก็ในช่วงแบบไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่อยู่กับฟางเซี่ยวเหวินนะคะหวงอี้เหมยนั้นเปลี่ยนไปมากเลยค่ะเรียกได้ว่าเปลี่ยนเป็นป้านะคะก็เธอไม่ได้ทาเล็บเลยนะคะไม่ได้แบบพบปะสมาคมกับใครเลยอยู่แต่บ้านแล้วก็แบบมีลูกก็ต้องรอเลี้ยงลูกนะคะแถมได้แม่มาคุมอีก แม่สามีนะคะสามีให้แม่มาจากบ้านนอกมาอยู่คุมอีกนะคะแล้วก็แม่ก็อย่างที่พวกเรารู้แหละเขาก็รักลูกชายเขามากกว่าสิจะมารักสะใภ้ได้ยังไงก็ยังมีการไปบอกลูกชายว่าเงินทองก็ไม่ต้องบอกหมดหรอกนะว่ามีรายได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ให้ภรรยาแกรู้แหมอีแม่นี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยคนที่ให้เงินเปิดบริษัทนะใครคะแม่ขาต้องรู้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าลูกชายของตัวเองนั้นจะมีไปหมดทุกอย่างนะคะบางทีก็รู้ว่ามันมีจริงๆเนาะคนแบบนี้แต่ก็พอเห็นทีไรมันก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วก็อยากหยุมหัวมากๆนะคะถ้าเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยแบบนี้อยู่ก็ไปอยู่ด้วยกันเถอะแม่ลูกนะคะลูกชายกับแม่ค่ะไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ต้องมาแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นให้ผู้หญิงคนอื่นเขารู้สึกเดือดร้อนนะคะอัดอั้นตันใจอะไรแบบนี้ใช่ไหมโอ้โหแรง <laughs> ถือว่าแรงนะคะอ่ะเอาต่อค่ะทีนี้นะคะพอเรามาดูถึงงานต้นฉบับนะคะแม้ว่าหวงอี้เหมยนั้นจะหย่าร้างได้สำเร็จในที่สุดแต่ว่าเธอก็ยังคงสูญเสียสิทธิ์ในการดูแลลูกสาวของเธอแล้วก็เรื่องเงินทองที่เอาไป ลงทุนแล้วก็เงินทองที่แบบเอาไปซื้อบ้านนั่นนะคะก็ให้ไปเป็นของฟางเซี่ยวเหวินหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นณจุดนี้นางเอกก็ไม่ได้สนได้แคร์เรื่องเงินทองบอกแล้วเรื่องเงินไม่ใช่เป็นอะไรที่ตระกูลหวงจะ มาแคร์นะคะเพราะว่าพวกเขาถือว่าทำงานได้มีการศึกษาที่ดีก็เดี๋ยวทำงานเก็บเงินใหม่ก็แล้วกันนะคะนี้ในช่วงเวลาที่ตอนจะเลิกกับฟางเซี่ยวเหวินเนี่ยมันก็คาบเกี่ยวกับช่วงเวลาที่นางเอกของพวกเราได้พบกับฟู่เจียหมิงแล้วนะคะฟู่เจียหมิงนะเพื่อนๆคนที่ต่อไปจะมีคนหนึ่งชื่อว่าฟู่เจียหมินฟู่เจียหมินนี้เป็นน้องชายของฟู่เจียหมิงนะคะอีกทีหนึ่ง ก็เลยทำให้ในส่วนของผู้รับสมบัติหรือว่าผู้ที่ต้องดูแลกิจการงานดูแลพ่อแม่ต่อไปของตระกูลฟู่ก็ตกไปเป็นของฟู่เจียหมิ่นผู้เป็นน้องชายของฟู่เจียหมิง ซึ่งเป็นคนรักของหวงอี้เหมยซึ่งรับบทโดยคุณ หัวเจี้ยนหัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็น <laughs> คุณหัวเจี้ยนหัวกันแล้วนะคะ ก็ณจุดนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยอยู่ได้แค่3เดือนเท่านั้นค่ะ เพราะว่าชีวิตของฟู่เจียหมิงนั้นจะต้องจากไปนั่นเองนะคะ ก็มันก็มีผลคาบเกี่ยวกับการที่ถ้าเธอยังยื้ออยู่นะคะ กับการที่จะสู้บนศาลที่จะเอาสิทธิ์ในการเลี้ยงลูกสาวมาเนี่ย มันก็จะทำให้ไม่มีเวลาที่จะมาแบบenjoy นะคะกับช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตของผู้ชายที่ชื่อว่าฟู่เจียหมิงอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยวิธีที่ดีที่สุดก็ต้องอย่างนั้นแหละนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันก็มีบางอย่างที่ แบบคาดไม่ถึงเกี่ยวกับหวงอี้เหมยในนิยายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเธอนั้นนะคะแบบยังไงดีถ้าเราดูถึงความสัมพันธ์เนี่ย เราจะเห็นว่าบางทีมันคุ้มไหมความควรค่าแก่ความรักไหมสำหรับผู้ชายที่ชื่อว่าฟู่เจียหมิงนะคะ เพราะว่ารู้จักกันแป๊บเดียวเองเพื่อนๆคะรู้จักกันแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเข้าใจไปเองหรือเปล่านางเอกเข้าใจไปเองหรือเปล่าว่าผู้ชายคนนี้รู้ใจนางเหลือเกิน <laughs> เข้ากันได้ดีจิตใจคิดเหมือนกันอะไรเหมือนกัน แล้วก็คือมันเป็นเหมือนว่าทั้งคู่เขาคลิกกันประมาณว่าคิดว่าโชคดีมากๆเลยที่พวกเขาสองคนได้พบกันได้รู้จักกัน แต่ก็โชคร้ายที่แบบมีเวลาอยู่ด้วยกันเพียงแค่3เดือนนะคะ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่แตกต่างระหว่างฟู่เจี้ยหมิงนะคะ กับหวงอี้เหมยนั่นก็คือเรื่องราวของความเห็นแก่ตัวค่ะ ผู้ชายอย่างฟู่เจี้ยหมิงนะคะ เป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวแน่นอนค่ะ ก็เพื่อนๆอาจจะงงทำไมเหลืออีก3เดือนทำไมไปเรียกว่าเขาเห็นแก่ตัวอ้าวก็คนเราถ้าคิดถึงหัวใจของคนอื่นจริงๆ แล้วถ้าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองรักผู้หญิงคนนี้โคตรๆเหมือนกับที่เขาบอกว่าเขารักหวงอี้เหมยอะไรแบบเนี้ยเขาจะยอมให้แบบเอาตัวเองเข้ามาพัวพันกับหวงอี้เหมยในช่วงเวลาสุดท้ายของเขาไหมเพราะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจุดจบของเขาก็จะต้องตุยไปจะต้องตายไปเงี้ย คือคนตายมันก็หมดความรู้สึก แต่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ล่ะ อย่างหวงอี้เหมยเงี้ย ก็ต้องเจ็บหนักเนี่ยสิ เพราะว่า3เดือนนี้อยู่ด้วยกันตลอด ไปเที่ยวด้วยกัน ใช้เวลาด้วยกันทุกๆวันน่ะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวอีกหนึ่งคน แล้วก็แน่นอนว่าก็ทำให้หวงอี้เหมยของพวกเราเจ็บหนักนะคะ เพราะว่าพอเขาตายไปแล้วคนที่ต้องอยู่บนโลกนี้ให้ได้อะค่ะ คนที่ต้องกอบกู้ฟื้นฟูกำลังใจขึ้นมาให้ได้ก็คือตัวของหวงอี้เหมยเองนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือความนัวมันอยู่ตรงนี้อีกค่ะ ก็คือด้วยความที่หวงอี้เหมยของพวกเราเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ คนที่แบบรักเธอเนี่ยก็คือทั้งพี่ทั้งน้องค่ะ ฟู่เจี้ยหมินเองก็รักหวงอี้เหมยตั้งแต่แรกเห็นเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาไม่จีบผู้หญิงคนเดียวกันแข่งกับพี่ชายที่กำลังจะตายของเขาเพื่อนๆเข้าใจจุดนี้ใช่ไหม ก็คือเขาอะรู้จักนะคะรู้จักหวงอี้เหมยก่อนแล้วเขานั้นเป็นผู้ที่แบบเหมือนกับ รู้จักกับทางพี่ชายนะคะของหวงอี้เหมยด้วยคือทำงานในเครือข่ายสถาปนิกเหมือนกันแล้วก็ทางด้านของฟู่เจียหมิงก็ถูกดึงมาคือตระกูลฟู่อะค่ะก็เข้ามาทำงานแบบออกแบบอะไรเงี้ยร่วมกับทางด้านบริษัทของหวงเจิ้นหัวพี่ชายของหวงอี้เหมยแล้วหวงอี้เหมยตอนที่กลับมาอยู่ปักกิ่งใหม่ๆเนี่ยยังไม่ได้ไปทำงานที่อื่นก็มาฝึกงานอยู่ที่บริษัทพี่ชายตัวเองนะคะก็เลยเนี่ยแหละมาเจอทั้งฟู่เจียหมิ่นแล้วก็ฟู่เจียหมิงเลยแล้วฟู่เจียหมิ่นเนี่ยก็หลงรักหวงอี้เหมยแต่ว่าเขาก็รู้ว่าหวงอี้เหมยกับทางด้านฟู่เจียหมิงพี่ชายเนี่ยรักกันอีกเขาก็เลยถอยออกมานะคะก็ณจุดนี้พอพี่ชายตายไปแล้วเขาก็ไม่สามารถจะเข้ามาแทนที่ได้อะเพื่อนๆเข้าใจไหมเพราะว่า คนที่เป็นยังไงดีเหมือนกับว่าที่พี่สะใภ้เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งไปมีความสัมพันธ์กับพี่ชายตัวเองแล้วตัวเองจะแบบพอพี่ชายตายแล้วจะเอามาเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยมันก็กระไรอยู่ป่ะ <laughs> มันก็ทำไม่ได้เพราะหัวใจของผู้หญิงมันก็ถ้ายิ่งเจอฟู่เจียหมิ่นนะคะผู้เป็นน้องชายก็จะยิ่งทำให้คิดถึงฟู่เจียหมิงผู้เป็นพี่ชายที่แบบตุยไปแล้วอะไรแบบเนี้ย ทางด้านของ คนที่3นะคะเขาก็รู้ค่ะว่าเขานั้นมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานนะคะตอนแรกเขาก็เหมือนจะทำท่าไม่ใส่ใจนะคะแล้วก็แบบจะยังไงดีแต่ว่าอย่างไรก็ตาม <laughs> อย่างไรก็ตามนะคะเขาก็ยังคงทำไม่ได้เพราะว่าเขาเองก็บอกแล้วว่าหวงอี้เหมยเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็มีความสามารถด้วยแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจนะคะผู้ชายจะชอบผู้หญิงที่มีชีวิตชีวาแบบนี้แหละก็เป็นอันว่านะคะถึงแม้ว่าเราจะมาด่าทางนางเอกได้ไหมนางเอกก็รู้ตัวอยู่แล้วนี่นาว่าผู้ชายจะตายในอีก3เดือนแล้วพอผู้ชายตายไปแล้วตัวเองต้องมาทนทุกข์อะไรแบบนี้ก็คือตัวเองทำตัวเองไหมมันก็จริงแหละ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีฉากเนาะเราก็เห็นตัวอย่างเนาะที่นางเอกของพวกเราก็มองจากหน้าต่างของห้อง ICU แล้วก็มีสายเต็มไปหมดเลยนะคะก็เสียบอยู่ที่ตัวของฟู่เจียหมิงอีกทีหนึ่งแต่ณจุดนี้นะคะนางเอกของพวกเราอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากจูจูของอัดหวานนะคะจากท่านประธานเจียงนะคะเพราะว่าท่านประธานเจียงเพิ่งจะไปดูแลอดีตสามีซึ่งตายไปแล้วดูแลจนคือเขาป่วย หย่ากันไปแล้วก็จริงแต่ว่าพอป่วยนะคะช่วงสุดท้ายของชีวิตก็เลยไปอยู่ฮ่องกงพักหนึ่งหลังจากนั้นนะคะก็อย่างที่บอกว่าพอเสียชีวิตแล้วก็ส่งไปอยู่กับครอบครัวของผู้ชายนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นเองในตอนที่เท่าไหร่นะเพื่อนๆตอน <laughs> เราดูตอนที่25 26ป่ะประมาณนั้นนะคะก็จะมีบทพูดอยู่ตรงนั้นด้วยซึ่งณจุดนี้ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหวงอี้เหมยรู้สึกว่าไม่กลัวหรอกถ้า ถ้าเกิดว่า คนที่ตัวเองรักแล้วก็รู้ว่ารักกันมากเนี่ยเขาจะต้องจากไปก็ขอให้ได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายนั้นอยู่ด้วยกันนะคะก็มาสรุปกันหน่อยนะคะก็คือว่าไอ้3เดือนเนี่ยค่ะไอ้สุข3เดือนเนี่ยแล้วก็ทุกข์ไปยาวๆของนางเอกของพวกเราเนี่ยถือว่าฟู่เจียหมิงนะคะผู้ชายคนที่3นี้ก็คือคุ้มเขาคุ้มเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ตายไปแล้วแต่เขามีความสุขทุกอย่างในช่วงก่อนตายส่วนนางเอกของพวกเราเนี่ยถือว่าขาดทุนนะ เพราะว่าเสียใจมากๆเลยนะคะแล้วก็กรณีนี้เนี่ยมันก็มีเขียนไว้ในนิยายต้นฉบับว่าหวงอี้เหมยเนี่ยเสียใจมากกว่า10ปีเลยนะคะเป็น10 ปีเลยค่ะก็ณจุดนี้ทางด้านของฟู่เจียหมิงเนี่ยเสียชีวิตก่อนนะคะก่อนฟางเชี่ยวเหวินพอหลังจากที่ผู้ชายคนนี้ตายไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวของฟางเซี่ยวเหวินอดีตสามีเก่านั้นยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองนั้นก็จะตายเหมือนกันในอีกไม่กี่ปีถัดมานะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่นิยายมีการผูกปมได้น่าสนใจมากๆเลยนะคะแต่มันเป็นแนวสังคมเนาะแนวดราม่าสุดๆอะไรแบบเนี้ยแต่ก่อน ก็คงไม่ใช่แนวแรกๆที่พวกเราเลือกอ่านกันใช่ไหมคะแล้วก็แนวนี้มันเป็นแนวแบบ ต้องเขียนมานานแล้วไม่ใช่เขียนแบบ <laughs> ช่วงนี้นะคะก็เขียนมานานแล้วมันก็จะเป็นการที่เหมือนกับคัดค้านวัฒนธรรมของจีนด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวของนางเอกคือหวงอี้เหมยนี่เองค่ะเราเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียดในนิยายอีกนิดนึงนะคะการตายของฟู่เจียหมิงเนี่ยคือเป็นอะไรที่ถือได้ว่าโหดสยดสยองเหมือนกันนะเพราะว่าด้วยความที่ทั้งคู่นั้นไปไหนมาไหนด้วยกันใช้เวลาด้วยกันตลอด3เดือนนะคะทางด้านของผู้ชายคนนี้ฟู่เจียหมิงนะคะก็คือตายต่อหน้าต่อตาเสียชีวิตต่อหน้าต่อตานางเอกของพวกเราเลยนะคะก็คือไปตอนขึ้นเขานั่นเองค่ะก็แบบหมดสตินะคะเป็นลมแบบก็คือเรียกได้ว่าตายบนภูเขาแล้วล่ะ <laughs> ตายบนภูเขาแล้วเอาง่ายๆนะคะก็ถือว่า เขาคงอยากจะให้ตายในอ้อมกอดของนางเอกอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วคือฟู่เจียหมิงเขาก็รู้ตัวเองว่าเขาป่วยหนักมากๆแล้วก็กำลังจะตายในไม่ช้านะคะแล้วก็การตายของเขาทำให้หวงอี้เหมยเจ็บปวดมากๆค่ะแต่ว่าทำให้อดีตสามีเก่าอย่างฟางเซี่ยเหวินนั้นมีความสุขโคตรๆเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ฟางเซี่ยเหวินเองไม่รู้ก็คือหลังจากที่ฟู่เจียหมิงนั้นเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจไปแล้วเนี่ยตัวเขาเองในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็จะจากไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะเรื่องราวนะคะที่เกิด กับฟางเซี่ยเหวินก็เป็นความสะใจของพวกเรามากๆเลยนะคะก็คือเดี๋ยวหลังจากที่เรื่องราวมันผ่านพ้นไปกับการเป็นคู่ชีวิตกับนางเอกนะคะฟางเซี่ยเหวินเนี่ยขายบริษัทของเขาไปค่ะก็คือแบบเหมือนกับควบกิจการให้บริษัทอื่นมาควบกิจการโดยที่บริษัทของตัวเองเนี่ยไม่มีอำนาจในการบริหารนะคะเพราะฉะนั้นแนวทางแล้วก็รูปแบบปรัชญาของเขานั้นถูกเปลี่ยนหมดเลยค่ะถูกเปลี่ยนหมดเลยนะคะแล้วก็ครอบครัวก็ไม่มีแล้วเพราะว่าหย่ากับภรรยาไปแล้วนะคะแล้วก็การจากไปของหวงอี้เหมยนี่ก็ทำให้เขา แบบมีผลกระทบกับการประกอบอาชีพของเขาเขาไม่มีสมาธิเท่าไหร่นะคะในที่สุดแล้วเขาก็เลยเป็นเหมือนกับผู้ชายที่นั่งอยู่เฉยๆใช้ชีวิตอย่างไร้ประโยชน์นะคะก็คือน้อยเนื้อต่ำใจคิดมากไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ณจุดนี้นะคะเขาหย่านะคะในนิยายเนี่ยเขาหย่ากับหวงอี้เหมยตอนที่เขานั้นอายุแบบ30 นิดๆนะคะแล้วจากนั้นเขาก็เลี้ยงดูลูกสาวมาโดยลำพังค่ะแล้วก็ สั่งสอนลูกสาวให้เกียรติแม่มาเรื่อยๆนะคะแล้วตอนลูกสาวกำลังจะสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็อายุแบบถึง49ปีพอดีนะคะลูกสาวของเขามีคู่หมั้นด้วยแล้วก็กำลังนะคะจะแบบ จะมีงานแต่งงานอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยความเกลียดชังที่เขาปลูกฝังไว้ในตัวของลูกสาวนะคะก็กลายเป็นว่าทางด้านของฝั่งไทชูบังเอิญได้เจอคุณลุงนะคะเจอคุณลุงก็คือเจอหวงเจิ้นหัวนั่นเองค่ะก็เลยบอกว่าโอ๊ยแม่เนี่ยทิ้งเธอไปเพราะว่าไม่ชอบคนจนรักสังคมรวยๆอะไรแบบนี้นะคะก็เลยทำให้ทางด้านของ หัวเจิ้งหัวเนี่ยค่ะก็ได้ไปพูดคุยกับน้องสาวคือหวงอี้เหมยจากนั้นหวงอี้เหมยก็เอ้าตายแล้วลูกเข้าใจผิดก็เลยพยายามติดต่อกับโจนะคะ ผู้ชายแซ่โจก็จะเป็นว่าที่ลูกเขยนะคะของตัวเองนั่นแหละแล้วก็ติดต่อไปได้แล้วก็คือติดต่อได้เพราะว่านี่อีกแล้ว <laughs> เครือข่ายของพี่ชายนางเอกนี่โคตรกว้างเลยนะคะคือผู้ชายคนนี้ค่ะคือผู้ชายแซ่โจที่จะมาแต่งงานกับลูกสาวของนางเอกเนี่ยก็เป็นสถาปนิกเพราะฉะนั้นก็อยู่ในแวดวงเดียวกันกับทางด้านของหวงเจิ้นหัวด้วยก็เลยได้พบกับว่าที่ลูกเขยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะความเข้าใจผิดระหว่างแม่กับลูกสาวก็หายไปนะคะก็มีการเคลียร์กันซึ่งณจุดนี้นะคะก็คือตายตอนนี้แหละ <laughs> ตายหัวใจวายตายเลยนะคะเสียชีวิตอย่างกระทันหันในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่รู้ว่าคือแม่กับลูกสาวก็คือไทชูนั้นแบบปรับความเข้าใจกันได้นะคะตัวเองรับไม่ได้ค่ะหัวใจวายตายไปเลยนะคะละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็พอดีว่าหวานก็โน้ตมาเป็น short note สั้นๆ <laughs> ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่พิมพ์ไว้ยาวๆนะคะก็เดี๋ยวถ้านึกอะไรออกนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะหวานลาไปก่อนแล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆค่ะสวัสดีค่ะ